โรงเรียนบ้านคลองสุขใจ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม มีผู้บริหารที่ดำเนินบริหารจัดการโรงเรียนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เก้า คน ปัจจุบันบริหารโรงเรียนโดย ดอกเตอร์นันทกาวาลินิน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบ คน มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบแปด คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม สืบเนื่องด้วย โรงเรียนบ้านคลองสุขใจ มีอาคารเรียนและบริเวณโดยรอบภูมิทัศน์ของโรงเรียน ขนาด สิบห้า ไร่ สามงาน สี่สิบห้า ตารางวา มีอาคารเรียนที่มีความเก่าและอายุนานเกินกว่า สามสิบ ปี และถนนรอบบริเวณโรงเรียนที่ชำรุดเสียหายอย่างมาก จากการประชุมปรึกษาหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครู ได้มีมติว่าโรงเรียนบ้านคลองสุขใจต้องได้รับการพัฒนาปรับปรุงสภาพอาคารเรียนบริเวณโดยรวมและถนนรอบโรงเรียนเป็นการเร่งด่วน ทางผู้บริหารและคณะครูจึงได้ดำเนินการจัดของงบประมาณจากทางราชการในเรื่องบ้านพักครู อาคารเรียนแทนอาคารเก่าถึงสองหลัง และโรงอาหาร รวมถึงจัดเทถนนคอนกรีตขึ้นมา จากแรงศรัทธาของชุมชนศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านคลองสุขใจ จึงได้เกิดโครงการสำนึกรักบ้านเกิด จัดโครงการครบรอบ ห้าสิบ ปี มอบถนนนี้เพื่อน้องขึ้นมาเป็นลำดับ โครงการครบรอบ ห้าสิบ ปีมอบถนนนี้เพื่อน้อง เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางโรงเรียนบ้านคลองสุขใจ ได้รับความร่วมมือ รวบรวมกำลังทรัพย์ และระดมทรัพยากร จากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครอง ชุมชน ทั้งสี่หมู่บ้านของเรา คือ หมู่สอง บ้านโนนสวรรค์ หมู่สาม บ้านคลองต้นไทร หมู่สี่ บ้านคลองสุขใจ และหมู่สิบ บ้านคลองสุขใจเหนือ การสนับสนุน ความร่วมมือ ทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ มอบให้โรงเรียนบ้านคลองสุขใจมาอย่างล้นหลาม และน่าประทับใจ ความสำเร็จของโครงการครบรอบ ห้าสิบ ปีมอบถนนนี้เพื่อน้อง โรงเรียนบ้านคลองสุขใจ ได้บรรลุวัตถุประสงค์เป็นที่เรียบร้อย โดยถือฤกษ์งามยามดีวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปฐมฤกษ์ในการเทคอนกรีต และเสร็จเป็นถนนนี้เพื่อน้องในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สาม วัน โดยขยายถนนให้มีขนาดกว้าง ห้า เมตร รวมความยาวทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบ เมตร จากการรวมพลัง ความดี ความสามัคคี ของศิษย์เก่า ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้นำชุมชน คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านคลองสุขใจ ได้อย่างสมบูรณ์ และน่าภูมิใจอย่างยิ่ง หลังจากที่เทถนนคอนกรีตเสร็จไปอย่างสวยงามแล้ว ผู้อำนวยการนันทกาวาลินิน นำคณะครูและนักเรียน ปรับภูมิทัศน์โดยรอบโรงเรียน เริ่มจากปรับพื้นที่ไหล่ถนน ปูหญ้า ย้ายต้นไม้ ปลูกต้นไม้และดอกไม้เพิ่ม จนทำให้บรรยากาศโดยรอบโรงเรียนดูร่มรื่น น่าอยู่ สะอาด และปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้นอกห้องเรียนของนักเรียนเป็นอย่างมาก
อ่า ให้แม่ทิพย์ดูแม่ทิพย์คงจะบอกโอ้โหเอาลูกชายมัน ขนดินซะแล้ว เอาเผือก อืมอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเทดิน หน้าดินปลูกหญ้านะคะที่ขอบถนน จากนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ เดี๋ยวไปดูนะทรายมันเอต้นไม้มันขึ้นมามันจะสวยฝีมือพวกเราเนี่ยเลยลูก น่ารักมากเลยเนี่ย อันนี้เป็นนักเรียนหญิงมสองใช่ไหมลูกมสองใช่ไหมคะลูกมสองนะคะกำลัง ปรับถนนนะคะกำลังจะปลูกหญ้านี่ลูกสาวคนสวยทั้งหลายนี่มาแล้ว อันนี้เห็นเห็นแต่หลังเนี่ยไม่เห็นเนี่ยเห็นแต่ก้นเลยเนี่ยมสองนะคะนี่มสอง
อ่ากอกวิ่งได้ ไปเบลลุงลังเบลตามมามาสาขานี้
เดี๋ยวจะไปทำคลิปวิดีโอ หน้าดำเลยพอเนี่ย คนหล่อคนหล่อคนหล่ออันไหนอันไหน น่ารักมากเลย อันนี้คือลูกๆบ้านคลองสุขใจนะคะกำลังปรับถนนเพื่อจะปลูกหญ้า ให้ทันงานวันที่สามสิบกรกฎาคม เยี่ยมมากโอเค ตอนนี้ หาคุณครูสามารถกับครูสุดากำลังพานักเรียนปปอะไรลูกปสามปสี่ ลงมือปลูกหญ้านะคะ ปลูกหญ้าให้เกิดบรรยากาศแลนด์มาร์คที่สวยงามนะคะ อยู่หน้าหลวงพ่อใหญ่ ค่ะเอาพูดได้เลยพูดได้เลย ทำแลนด์มาร์คเพื่อไว้เป็นที่เช็คอินต้อนรับศิษย์เก่า ครูฟ้าก่อนค่ะครูฟ้าเดี๋ยวเอาปุ๋ยใส่ก่อน ปุ๋ยโรยได้เลย เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูก นะคะตอนนี้เรากำลังทำแลนด์มาร์คเดี๋ยวจะปรับตรงนี้ให้สวยงามไว้เป็นที่นั่งนั่งเล่นนั่งรับแขกนะคะ ตอนนี้ อ่าคุณครู อนุวัฒน์กับคุณครูพานุวัฒน์และเด็กๆนักเรียนมสามไปเอาขี้วัวแห้ง ที่บ้านผอมาแล้วหน่อยนึง นะเดี๋ยวเอามาโรยนี่ลูกๆปสี่กับคุณครูสุดานะคะ กำลังจะทำที่ถ่ายรูปให้กับศิษย์เก่านะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะสวยไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปจะต้อนรับ อ่าวันทำบุญมอบถนนเพื่อน้องนะคะให้กับ โรงเรียนของเรานะคะ อันนี้นักเรียนมสองนะคะคนหล่อ นะคะอันนั้นนักเรียนมปสี่นะคะรูปหล่อทั้งหลายนี่กำลังช่วย ครู ใช่ เดี๋ยวไปตัดต่อนะคะ โอ้เยี่ยมมาก วันนี้ใช้กองทัพมดนะคะ นะกองทัพมดจาก โรงเรียนบ้านคลองสุขใจนะคะกำลังปูหญ้าทำแลนด์มาร์ค เดี๋ยวเราจะได้ที่เป็นแลนด์มาร์ค จุดแห่งใหม่ของโรงเรียนบ้านคลองสุขใจนะคะจาก กองทัพมดน้อยๆนะคะน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้นะหนุ่มรูปหล่อมหนึ่งกับมสาม น่ารักมากเลยนะคะอันนี้เป็นทีมงาน ทีมพลังมด ของโรงเรียนบ้านคลองสุขใจ นะคะ เออ ให้แน่นลูกให้แน่นให้แน่น ให้แน่นลูกให้แน่น ใครหันบั้นท้ายก็จะถ่ายบั้นท้าย อ่า คนรูปหล่อมาอีกแล้ว อ่า นี่คนงามมาอีกแล้ว เสื้อแดงเลยเนี่ยเอาเนี่ยโคตรหน้าหน่อยหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยอ่ามาอีกแล้วนะคะครูพัชรินครูเก่ง มาเล่นเล่นกล้องหน่อยก็เล่นกล้องหน่อย เออ มาช่วยกันค่ะคนละไม้ละมือวันนี้ นะคะ จะเป็นภาพประทับใจของโรงเรียนเรานะคะ คนไหนน้ำหนักเกินอย่าขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวมันยุบนะคะลูก ปอยังไม่กล้าขึ้นไปเลย ปอน้ำหนักเยอะ เออยี่สิบสี่เอาเล่นกล้องหน่อย ยิ้มหน่อยโบกมือหน่อยค่ะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เบาๆแบบมีเทคนิคอะเบาๆแบบมีเทคนิคไม่ใช่เหยียบให้มันจมเป็นรอยเท้ามันก็ไม่สวยไงลูก กำลัง ประธานนักเรียนได้ปลูกต้นนี้นะคะสี่หนุ่ม หนุ่มเผือกหนุ่มปื้มหนุ่มไตหนุ่มทิว ลุงแขก นะคะผอ.แล้วก็คุณครูโด่ง โอเคละ ประสบผลสำเร็จสองวันเต็มๆ
โครงการผ้าป่าเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านคลองสุขใจ ครบรอบ ห้าสิบ ปี มอบถนนนี้เพื่อน้อง สำเร็จได้จากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ และศรัทธาอันแรงกล้าของพวกเราทุกคน จึงมีวันนี้ คือวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่พวกเราชาวบ้านคลองสุขใจจะมอบถนนนี้เพื่อน้อง
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร